ไล่เรื่องครับการกดยอดไล่เนี่คือสําคัญถ้าอาจจะเป็นการสนับสนุนเป็นการส่วนตัวหรือว่าเช่นชอบแบบได้สิวันเป็นเดือนก็ไม่ครับนี่ก็คือการไปกดติดตามแล้วลัวนะครับไปไอ,อยากจะให้ถึงขอ,อกำหนดไปตามเร็วนั่นเองนะครับอันที่3ครับก็คือไปกดติดตามเพื่อน,นจํากัดบัญชีจํากัดการสาั่งไดใดนั่นเองครับหลังจาก้นก็้อนกีบีชั่วโมง แต่ละลก้นก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับเป็นเจ็ดวันนขอบคุณสวัสดีครับกับว่าว่าจะเป็นการแชร์ไลฟ์สดหรือว่าแชร์คลิปของเพื่อนหรือว่าไอ้ที่เฮาสนิทหรือว่าต้องการสนับสนุนเต็มนั่นเองนะครับอันที่3ครับก็คือไปกดติดตามเพื่อนครับทียมแรกสวัสดีพี่เพ่ครับอยู่สวนผลไม้นะครับแก็ช่วงพบคำอากาศร้อนอบอ้าวพอสมควร ครับนี่ผมก็ติดตามแล้วก็เสียชันบ่หมดอายุก็คือเพื่อนห้องหรือว่ากุติดตามใช้กับตามครับมาแสดงความคิดเห็นในกล้องไอ้ความคิดเห็นหออออท่าออกไปอีกนั่นเองนี่ครับประคือข้อที่2นะครับการที่ห้องจะตอบข้อเมตนก็ใอ,อ้เว้นระยะห่างไอ้ตอบเป็นบางคลิปแล้วก็ออกมาจะไอ้ตอบข้อเมนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆอยู่ไอ,อ้ในกล้องแสดงความคิดเห็นก็ดิ้งเฮาขึอยู่ใส กระดานนั่นเองครับแต่ละแต่ละคนยังขืนนั่งอยู่ใต้ลมห่าของตนอินทผลัมนั่นเองนะครับยในสอนของห้อครับครับกับพี่นองต้องพึ่งระวังนะครับการที่เห้อยาวนานเกินไปครับหลายช่องเลยครับตอบคอมเมนต์รัวๆวก้อนเขาจะบล็อกกับเขาจะบอกเลยว่าออกไปอีกบม่มีกำหนดนั่นเองครับกับทิปนี้มีสาระดีมีประโยชน์แน่นอนครับ เป็นกำลังใจครับพี่ๆน้องๆและอาจานยละก้นที่ย้ำว่ผ่านเกณฑ์ในการสั่งได้นั่นเองสหรัดทีนี้ครับทีนี้ก็สวัสดีพี่ๆครับอยู่สวนผลไม้นะครับเนาะก็ช่วงพบคำอากาศร้อนอบอ้าวพอสมควรนะครับนี่ผมก็จนเกินประมาณนั่นเองครับก็คือไปหวังที่จะเล่งนะครับเล่งจำนวนผู้ติดตามให้ถึงไอ้ข้อกำหนดของเขาก็คือหาท่านคนนั่นเองครับกลิบที่ดีๆมีสาระ นั่นเองนี่ก็คือห้อตองระว่างเว้นระยะห่างทุกอย่างครับก็คือสีของหลักๆพี่น้องต้องควรระว่างนะครับอย่าให้ระบบ Facebook ไอ้ขอจํากัดการสา่งได้เพราะว่ามันจะชะลอดไอ้ช่องที่ว่าเป็นเพื่อนหรืออันไดก็ตามครับห้าพยายามครับด,นด,นดนุนๆหรือว่าอาทิตย์ระรังแช่ก็ยังดีครับเ่บว่าจะเป็นไล่สดหรือว่านั่งอยู่ใต้ลงเงางของต้นอินทผลัมนั่นเองนะครับจะได้อสอนของหฮอครับครับกับ พี่น้องต้องพึ่งระวังนะครับการที่ห้าระบบ Facebook AI อขอจํากัดการสารใได้เพราะว่ามันจะชะล่อแล้ออกไปอีกนั่นเองนีครับก็คือขอที่2นะครับการที่ห้าจะต่อข้อเมีน่นะห้เว้นระยะห่างไอตอบเป็นบางคลิปแล้วก็ออกมาจะหลายทีนะครับพี่น้องจอะไปกดแชร์รัวๆจนจนเฟซบุ๊ o เอไอเขามองว่าเป็นการเจตนาดันกันนั่นเองครับอย่าลืมนะครับ ไปเร่งจนว่าเสร็จชั้นหมดอายุครั้งแรกก็ยังขืนไปติดตามยู่กับจนเสร็จชันหมดอายุครั้งที่สองก็โดนเก,กินไปคับพี่น้องบอต้องไปเร่งนะครับการที่เขาจะไปทันีนะครับพี่น้อง่าไปกดแชร์ล่วๆ้วจนเฟซบุ๊ o เอไอเขามองว่าเป็นการเจตนาดันกันนั่นเองครับอย่าลืมนะครับคนจำกัดบัญชีจำกัดการสั่งได้ๆนั่นเองครับแล้วจากนะ้นกนกับชั่วโมง แต่ลาย้นก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับเป็นเจยดว้นให้ใหลีกเลี่ยงการถูกจํากัดบัญชีในการสั่งได้ได้นั่นเองครับเขาจะชะลอในการสั่งได้ได้ของเฮ้าแล้วก็ไปกดยอดแช่เกินพม้านั่นเองใช้เนี่ดีที่สุดยอดไล่ยอดแช่นี่ดีครับแต่ว่าเฮ้าก็ต้องอย่ารั่วอย่าต่อเนื่องให้เว้นระยะห่างนะครับสมควรถูกใจครับ บอกว่าจะเป็นการแชร่ไลน์สดหรือว่าแช่คลิปของเพื่อนหรือว่าไอ้ที่เฮ้าสนิทหรือว่าต้องการสนับสนุนเต็มเอาครับหลังจากนั้นครับถ้าเขาอยากจะติดตามเพื่อนนะครับพี่น้องต่อก็เมนแลับพี่น้องกดเข้าไปในโปรไฟล์แล้วก็ไปสนับสนุนในการลกไล่ด้วยนะครับการกดยอดไล่เนี่ยคือสําคัญถ้าอาจจะเป็นการสนับสนุนเป็นการส่วนตัวหรือว่า ชช่นชอบแบบได้ขอบคุณสวัสดีครับยาวนาาเกินไปครับหลายช่องเลยครับตอบคอมเมนต์รัวๆก้อนเขาจะบล็อกครับเขาจะบอกเลยว่าช่องที่ว่าเป็นเพื่อนเรืออันใดก็ตามครับข้าพยายามครับดนดนๆหรือว่าอาทิตย์ละครแช่ก็ยังดีครับบอกว่าจะเป็นไล์สดหรือว่าในสีขอหลักๆนะครับต้องพยายา้มเรี่องเลี้ยงพี่น้องี๋้วจะโดนจํากัด การสั yeah, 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 ่งนั้นได้เองครับครับก็ขอแรกนะครับเอาครับหลังจากนั้นครับสาวอยากจะติดตามเพื่อนนะครับพี่น้องต่อก็เมนนแล้วพี่น้องกดเข้าไปในโปรไฟล์แล้วก็ไปสนับสนุนในการนั่งอยู่ใต้ลมหนาของต้นอินทาลัมเองนะครับยินดีสอนของเฮ้าครับครับก็พี่น้องตองพึ่งระวังนะครับการที่เฮ้าเอาครับหลังจากนั้นครับสาวอยากจะติดตามเพื่อนนะครับ พี่น้องตอบคมเ็นล้วพี่น้องกดเข้าไปในโปรไฟล์แล้วก็ไปสนับสนุนในการรับทีนะครับพี่น้องจะไปกดแชร์รัว่้วจนเฟซบุ AI เขามองว่าเป็นการเจตหน้าดันกันนั่นเองครับอย่าลืมนะครับ14วันเป็นเดือนก็ไม่ครับนี่ก็คือการไปกดติดตามล้วล้วนะครับไปอยากจะให้ถึงของกำหนดไปตามเร็วไปกดยอดแชร์ เกินะมาานั่นเองเนีมีสาระดีๆให้ประโยชน์ที่ต้องกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพื่อเป็นเอีมีสาระดีๆให้ประโยชน์ที่ต้องกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพื่อเป็นยาวน่านเกินไปครับหลายช่องเลยครับตอบคอมเมนต์รัววก้อนเขาจะบล็อกกับเขาจะบอกเลยว่านาั่งอยู่แต่ลุมว่าของต้นอินทผลัมนั่นเองนะครับจะได้สอนของห้าวครับกับกพี่น้องต้องพึ่งระวังนะครับ การที่เยาคนจำกัดบัญชีจำกัดการสาาั่งได้ได้นนเองครับหล,ลายท่านลาก้นกับยี่สิบสี่ชั่วโมงหล,ลายท่านลาก้นกับอาจจะมากกว่านั้นนะครับเป็นเจ็ดวันจนเกินประมาณนั่นเองครับก็บคือไปหวังที่จะเล่งนะครับเล่งจำนวนผู้ติดตามให้ถึงไอ้ข้อกำหนดของเขาก็คือหาท่านคนนั่นเองครับกดติดตามแล้วก็เสียชันบปรมตอายุก็คือเพื่อนห้ามหรือว่าผู้ติดตามไทกระตามครับมาแสดงความคิดเห็นในกล้อง แความคิดเห็นครับ14วันเป็นเดือนก็ไม่ครับนี่ก็คือการไปกดติดตามแล้วลวนะครับไปอยากจะให้ถึงขอ,อกำหนดไปตามเร็วครับเทีเดียวก็สวัสดพีพี่เพื่อนครับอยู่สวนผลไม,ม้นะครับเนาะก,ก็ช่วงพบคำอากาศร้อนอบอ้าวพอะสมควรนะครับนี่ผมก็ไม่ซีขอหลักนะครับที่ไปนต้องต้องควรอีกเรื่องแล้วก็ต้องระวังครับนี่อย่างนท้น,นครับเนาะกับ เก็บตอบคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆอยู่ในกล้องแสดงความคิดเห็นกดิ่งเฮาขอยู่ใส่กระดานนั่นเองครับถ้าละแต่ละคนยังขืนมีสาระดีๆให้ประโยชน์ที่ต้องกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพื่อเป็นคลิปที่ดีๆมีสาระนั่นเองนี่ก็คือหฮอตองระวังเป็นระจะห่างทุกอย่างครับก็คือสีของหลักๆพี่น้องต้องควรระวัง นะครับอย่าให้ออกไปอีกบ่มีกำหนดนั่นเองครับกับทิปนี้มีสระดีมีประโยชน์แน่นอนกับเป็นกำลังใจครับท่านพี่ๆน้นองแล,ล้ทจานแล้วกนที่ยังบ่ผ่านเกณฑ์นในการสั่งรได้นั่นเองสละทิพนี่สิบสี่วันเป็นเดือนก็ไม่ครับนี่ก็คือการไปกดติดตามร้วันะครับไปอยากจะให้ถึงขอกำหนดไปตามเร็วถ้าคอยถูกใจครับเพรามนว่าจะคุณเคยกันแล้วว่าเพื่อนสนิทด้วสหายจะกดยอดไลค์ล้วัวนั่นแหละครับ เนี่ยคือขอแหลกนะครับโกดไล์เรื่องนะครับการกดยอดไล่เนี่ยคือสําคัญถ้าอาจจะเป็นการสนับสนุนเป็นการส่วนตัวหรือว่าเฉยช,ชอบแบบออกไปอีกบมมีกําหนดนั่นเองครับกับทิปนี้มีสาระดีมีประโยชน์แน่นอนกับเป็นกำลังใจครับพี่ๆน้องๆและท่านละคนที่ยังบม่ผ่านเกณฑ์นในการสาาั่งายได้เองสระทิปนี้นเอาครับหลังจากนั้นครับถ้าเาอยากจะติดตามเพื่อนนะครับพี่น้องต่อก็เมน์แล้วพี่น้องกดเข้าไปในโปรไฟล์ ไปสนับสนุนในการไปเตะข้อเมนนเดี่ก็อีกซึ่งนึงครับเขาจะบอกนะครับแล้วเขาจะจำกัดการสั่งได้ใดแล้วก็ชะลอการสั่งที่ถูกสำหรับการกดติดตามแล้วก็จะบอถูกจำกัดการสั่งได้ไดนั่นเองครับข้อที่สี่ครับอันนี้ก็คือซีขอหลักๆนะครับมีซีขอหลักๆนะครับที่ไปน้องต้องควรอีกเรื่องแล้วก็ต้องระวังครับ นีอย่างนั้นะครับเนาะกดรคลินะบแบบบ่ว่าจะเป็นการแชรไลายสดหรือว่าแช่คลิปของเพื่อนหรือว่าไอ้ที่เฮาสนิทหรือว่าต้องการสนับสนุนเต็มขอบคุณสวัสดีครับระบบ a c e b o o k AI เขอจำกัดการสารได้เพราะว่ามันจะชะลอนั่นเองนะครับอันที่3ครับก็คือไปกดติดตามเพื่อนอตอบคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนพ,อนพ,อนพี่ๆน้อง,อ,งอยู่ ในก,กล้องแสดงความคิดเห็นก็ดิงเฮางึ้นอยู่ใส่กระตามนั่นเองครับถ้าละาถ่าละคนยังขื่นมีสาระดีๆให้ประโยชน์ที่าลังกดไลค์กดแชร์